เฮ้ยเยอะยู่เยอะยู่ลากหมด map เลย เฮ้ย เอ๊ะวันนี้เราเก็บเลเวลที่ไหนดีนะ
ลองไปที่นี่ไหม
เอออ๋อครับครับว่าไงครับ
มอนสเตอร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูที่หน้าเว็บ
อ๋อ เพิ่ม monster ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เดี๋ยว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 ขอไปดูในเว็บก่อน มีที่ไหนบ้าง อ๋อ อัปเดตล่าสุดนี่เอง มีอะไรบ้าง นี่ไง monster เพิ่มมากขึ้น แต่เขาไม่ได้บอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ๊ะเขาบอกอยู่ไหนนะ หรือว่าบอกอยู่ในแฟนเพจ เฮ้ย คุกสองชั้นเลยอะจัดไป มา เรามาดูข้อมูล monster ก่อนดีกว่าว่าที่คุกนั้น ตัวอะไรบ้างนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หาไม่เจอ เอ้ย อะไรเนี่ย ชื่ออะไร อ่า ถ้าอย่างนั้นเรามีข้อมูลแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรายังไม่พร้อมครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ พร้อมแล้วที่แหม ผมไป save มาเมื่อคืนแล้วนะครับ ได้คุยกับเพื่อนๆท่านหนึ่งนะ เอ่อ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้คอมเมนต์กำลังใจกันด้วยนะว่าให้ทำต่อไปนะครับ ถ้าใครได้ได้ยินได้ฟังคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ จะได้มีเรี่ยวมีแรงในการนำคลิปต่อไปนั่นเอง มาเราวาร์ปเลยครับ ตอนนี้ต้องไปที่กราสเฮมนะครับ มา กราสเฮมกราสเฮมไป ใส่ skill ด้วย เดี๋ยวตาย เอ๊ะ ต้องใส่อันนี้ไหม ใส่นี้ไปด้วยแล้วกันไป ลุย ก็มากลาสเฮมก็เข้าตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ แล้วก็เดินมาครับ อ่า ถ้าใครมือใหม่นะไม่เคยมา ช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ถ้าเกิดเลเวลประมาณสัก เอ่อ ผมมองว่าน่าจะหกสิบ ก็น่าจะได้แล้วนะ หกสิบอะ สามารถที่จะมาเก็บเลเวลที่นี่ได้ โดยเฉพาะนักธนูเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเก็บเลเวลที่นี่เป็นอย่างมาก มาเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเยอะขึ้นหรือ หรือเปล่า หรือ หรือยังไง หรือคิดไปเอง หรือ หรือโดนหลอก หรือ หรือเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือยังไง มาดูสิ นี่ไง เจอแล้ว คนเยอะหรือเปล่า มอนไม่เยอะ แต่คนเยอะ อะไรครับเนี่ย เจ้าคนไม่เยอะหรอกนะ ผมหยอกเล่น หยอกเล่น มา เราเดินไปดูกันนะครับ เอ๊ะ มันคนเยอะปะเนี่ย เดี๋ยวเรากด skill แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะได้ตี monster กันแบบสนุกสนาน มา โอเค เอากดยาเร่งด้วย ยาเร่งด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ มาเลย เฮ้ย เจอตรงแล้ว เอ่อ ตรงนี้ตีได้ไหม เดี๋ยวลากเลยดีกว่า ลากเลยดีกว่า ลากไปเลยดีกว่า ระดับนี้แล้ว ระดับนี้แล้ว นี่ มุมนี้ตีได้ ไม่แป๊ก ปั๊บ โอ้โห สุดยอดเลย สามตัว เยอะมาก ผมยัง ยังรู้สึกนะ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เยอะนะเว้ย แต่มันก็เริ่มมีนะ มันเริ่มมีนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เฮ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ ลากหมดแมปเลย เฮ้ย เฮ้ย เยอะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว แปดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม เอาโบได้ ไปเลย จัดไป เฮ้ย จัดไป โอ้โห รวย เฮ้ย รวย ดีใจเกิน <laughs> ดีใจเกินเหตุ เออมันเยอะอยู่นะเพื่อนๆเฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยแต่เสียดายมันถ้ามันเดินเร็วกว่านี้นะจะลากมันมากเลยนะครับเนี่ย มันเยอะอยู่นะนี่ขนาดคนน้อยปกตินะ monster มันจะเกี่ยวกับคนด้วยนะก็ถ้าเกิด map ไหนคนเยอะนะมันจะพอกลุ่มนั้นตีนะครับมันก็จะเกิดใหม่นะมันก็จะสุ่มมาที่เราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนเยอะก็มีโอกาสที่จะทำให้มอนเกิดเกิดบ่อยๆเนาะ แต่ตอนเนี้ยผมมองว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับถือว่าถือว่าเยอะแหละ ถ้าบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมก็น่าจะได้นะเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดโหได้เพื่อนๆมาล่าแบบ เฮ้ยสี่ สี่ สาม สี่ หกอันนี้โบได้โบได้ตีเลยไปเลยจัดไป เฮ้ยรวย เฮ้ยรวย <laughs> ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย แกนคอร์สเว้ยเฮ้ยพี่ครับ เฮ้ยสุดยอดอะ เฮ้ยสายแกนสายแกนเฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อนไอ้ยะ ไอ้ยะกว่าจะพิมพ์ได้พี่ก็ไปแล้ว เฮ้ยสายแกนเว้ยเฮ้ย เออดีดีดีผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นสายเอ้าพี่ พี่ พี่ไปไหนแล้วไอ้ยะสายแกนไปไหน <laughs> เดี๋ยวที่พี่ซื้อประดับใช่ไหมพี่ซื้อของอันใหม่ใช่ไหมครับการันตีใช่ไหม นี่ผมไม่แกนหรอกผมโบเลยพี่ เอ้ยแต่โบก็สายแกนก็ดีนะ ว่าจะสัมภาษณ์พี่สักหน่อย มาเดี๋ยวเราไปอีกชั้นหนึ่งดูนะครับว่า มันเอจีจะหมดแล้วเอจีจะหมดแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอีกชั้นหนึ่งนั้นจะเยอะ ดั่งคำล่ำลือแค่ไหนครับไป อ่าวิ่งก่อนนะครับชั้นนี้จะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะนี่ เฮ้ยเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันจัดเลยจัดจัดไปจัดไปจัดไปเฮ้ยโบโหตัวนี้โบหลายทีอือโอ้โหโอ้โหไม่คุ้มแล้วนี่ไม่คุ้มแล้วนี่ไม่คุ้มแล้วนี่เฮ้ยเบืองมานะเบืองมานะมานะไม่ลดนี่มานะไม่มีหมดฮ่าฮ่าฮ่า ไป เราไปต่อนะครับไปต่อนะเฮ้ยเยอะจริงเยอะจริงใช้ได้ใช้ได้เอาวิ่งดูวิ่งเฮ้ยเยอะจริงเยอะจริงเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เยอะจริงเพื่อนเพื่อนเยอะจริงเยอะจริงรีบมารีบมาเร็วเร็วรวยรวยรวย พูดบ่อยพูดบ่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวรวยจะมาหาเราเองนะครับนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยแต่มันเยอะนะผมว่า โอ้โหทำไมคนไม่มาเก็บ ไม่มาฟาร์มกันเหรอช่วงเนี้ย มอนมันเยอะมากนะครับ ไปก่อนอื่นเรากลับก่อนนะครับกลับก่อน อ่าเรากลับไปก่อน ตอนนี้นะครับรายงานสดล่าสุด ถ้าใครกำลังอยากจะฟาร์มช่วงนี้ รู้สึกว่าซื้อ Merchant Belt มาแล้วเศร้าอย่างผมนะครับ มันรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ก็อาจจะไม่สนใจมันแล้ว ช่างมัน ฉันไปเก็บเลเวลดีกว่า ไปฟาร์มดีกว่า ก็สรุปนะครับว่า monster เยอะขึ้นจริง เยอะมากด้วยนะ ผมมองว่าเยอะมากนะ เพราะว่าแต่ก่อนไปตีแบบเออกว่าจะเจอสองตัวสามตัวอะไรอย่างงี้ไหมอ่ามันก็ใช้เวลาคือไหนอะแทบไม่อยากไปเลย แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเราไปล่านะเว้ย มี มี มีเงินเหรอเปล่า มีตาย มีตาย <laughs> ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าไม่ชอบก็ตามนะครับ ก็ก็ถูกใจนะ โอเคไหม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ให้มันให้กำลังใจกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีครับ สุดยอดจริงๆ ไม่ตายก็รวยอ่ะ เลือกเอาเลือกเอา